สิ่งที่ทุกคนต้องรู้การเดินทางระหว่าง Osaka Kyoto Kyoto Osaka โดยสายรถไฟเพียง 30 นาที สายอะไรขึ้นยังไง สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเดินทางด้วยรถไฟ ระหว่าง Osaka ไป Kyoto และ Kyoto มา Osaka สำหรับผู้ที่เดินทางมาเที่ยว Osaka Kyoto ครั้งแรก จากประสบการณ์ตรงของผมที่มาเที่ยว Osaka Kyoto ระหว่าง Osaka กับ Kyoto มีรถไฟอยู่2สายที่วิ่งไปมาระหว่าง2เมืองนี้ คือรถไฟสายฮันคิว จากสถานีฮันคิวอุเมดะ ไปและกลับ สถานีรถไฟ Kyoto คาวารามาจิ คือรถไฟขบวน Limited Express เร็วสุดประมาณ 40 นาที และขอบอกอีกครั้งเนี่ยรถไฟ Limited Express ของสายเอกชน ที่ไม่ใช่ของสาย JR ไม่ต้องเสียค่าจองที่นั่งเพิ่ม ขึ้นได้เหมือนขบวนทั่วไปเลย เพียงแต่มันจะจอดสถานีที่น้อยกว่า และทำให้ถึงเร็วขึ้นนะ และอีกสายคือ JR ซึ่งเป็นสายที่ผมแนะนำให้ใช้เดินทางระหว่าง Osaka กับ Kyoto จากสถานีรถไฟ JR Osaka ไปและกลับ สถานีรถไฟ Kyoto ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที จากประสบการณ์ที่เคยมาเที่ยว Osaka ครั้งแรก และปัจจุบันด้วย ใครที่ใช้ Google Map ในการเช็คขบวนรถไฟ ใน Google Map บอกเป็นสายโทไกโดซันโยไลน์ ในความเป็นจริง ไม่มีนะ ฟังให้ชัดๆรถไฟ ที่วิ่งจากสถานี JR Osaka ไปสถานี Kyoto คือสายเกียวโตไลน์ สัญลักษณ์เป็น ตัว A พื้นสีน้ำเงิน บอกไว้สำหรับคนที่ไปครั้งแรก เพราะผมเคยไปเสียเวลากับการไปหาสายฮอกไกโดซันโยไลน์มาแล้ว สายเกียวโตไลน์แนะนำเป็นขบวน Special Rapid เท่านั้นนะ ไม่ว่าคุณจะกดซื้อตั๋วที่ตู้ใช้บัตร IC Card หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้พาสของ JR บางพาสสามารถขึ้นรถไฟ Limited Express ได้ฟรี ขบวนฮารุกะขบวน Thunderbird นะ แต่เขาบอกว่า ใช้เวลา เท่ากับขบวน Special Rapid นะคือ 30 นาที ถ้ามาถึงที่สถานีอีก 2-3 นาที Limited Express จะออกก็สามารถไปได้แต่ถ้าไม่ใช่ รถไฟ Limited Express ออกประมาณชั่วโมงละ 1 ขบวนนะ รถไฟ Special Rapid นะประมาณ 15 นาที ผมจึงชี้เป้าไปที่ขบวน Special Rapid นะ สถานี JR Osaka ไปสถานี Kyoto ขึ้นรถไฟได้ที่ชานชาลา 9 กับ 10 นะ สถานี Kyoto ไปสถานี JR Osaka ขึ้นรถไฟได้ที่ชานชาลา 4 กับ 5 มีตัวอย่างให้ดู สำหรับการเดินทางท้ายวิดีโอ ขอบคุณที่รับชมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย ดูตัวอย่างการเดินทางกันต่อ เดี๋ยวจะไป Special Rapid ชานชาลา 9 ละ จริงขบวนนี้ไม่ทัน 7 เดี๋ยวดูก่อนนะ
新発快速京都方面八津行きです。次は新大阪に停まります。
กี่โมง นี่กี่โมงห้อง อืม
まもなく5番乗り場に13時ちょうど発新快速姫路行きが12両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。5番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。
5番乗り場ご注意ください。5番乗り場に参ります電車は13時ちょうど発、新快速電車姫路行きです。京都を出ますと、高槻、新大阪、大阪、尼崎、芦屋、三宮、神戸の順に停まります。この坂のドアが上がりきりましたので、次の。